ถ้าคุณคิดว่าที่พักริมทะเลมีดีแค่วิว ลองมาที่นี่ก่อน แล้วจะรู้ว่าความจริงมันมีมากกว่านั้น ที่นี่คือ Emmarinvilla ที่พักริมทะเล พอเดินเข้ามาแล้วจะรู้สึกเลยว่าที่นี่ถูกออกแบบมาเพื่อให้การพักผ่อนเป็นมากกว่าแค่การนอนพัก พื้นที่กว้างมาก กว้างจนรู้สึกสบายตั้งแต่แรกเห็น เป็นส่วนตัวจนเหมือนมีชายหาดเป็นของตัวเอง มีให้เลือกทั้งแบบห้องพักเดี่ยวสุดชิล หรือจะเป็นบ้านพักหลังใหญ่ก็มี สามารถรองรับได้สูงสุดถึง สิบสี่ ท่าน เหมาะกับครอบครัวใหญ่ แก๊งเพื่อน หรือทริปฉลองสุดพิเศษ ด้านนอกเขายังมีสระว่ายน้ำขนาดใหญ่ มีเก้าอี้อาบแดดและโต๊ะให้นั่งพัก และถ้าใครที่เป็นสายปิ้งย่าง ที่นี่ก็มีอุปกรณ์แบบครบครัน มีทั้งเตาบาร์บีคิว จาน ชาม ช้อนส้อม พร้อมเสิร์ฟความอร่อยให้ถึงที่ และสำหรับสายปาร์ตี้ ก็มีห้องคาราโอเกะส่วนตัว บอร์ดเกม และโต๊ะพูลให้เล่นกันอย่างได้เต็มที่เลยค่ะ ที่นี่คือครบทุกอย่างสำหรับคืนที่อยากสนุกสุดเหวี่ยงโดยไม่ต้องออกไปที่ไหนเลย นี่แหละเหตุผลที่ทำให้ Emmarinvilla ไม่ใช่แค่ที่พักริมทะเล แต่คือพื้นที่สุดพิเศษที่คุณจะเก็บไว้ในความทรงจำไปอีกนาน